โอเค กลับมาพบกันต่อกับ part สองนะฮะ ในเกม Resident Evil ไฟว์ กับ co-op กับคุณโอมคนเดิม ทักทายดิ ทักทาย
ปอนมานี่
ทักทาย ทักทาย
ปอนมัน
ทักทายเดี๋ยวนี้
เสียงพี่ปอน
ไปไหนวะ โอเค ไปไหนอะ เฮ้ย
เกิด
นี่ เฮ้ย ไปไหนอะ
เก็บระเบิดเปิดไปเก็บระเบิด
ไม่มาแบ่งมั่งดิโอ้โอแม่งชั่ว โอมแบ่งพี่มั่งอะ ไหนอะ
แล้วไปทำไมทางนั้นอ่ะ
อ้าวโอมอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่อยู่อยู่งั้น
ไม่เอาของมาให้กูดิ อ้าวนี่ไงเจอแล้ว เอาของมา ส่งของมาเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่
อยู่ไหนวะเอาโอมหาย เดี๋ยวโอมเดี๋ยวพี่ปรับความไวเมาส์แป๊บหนึ่งนะ
ข้างล่างแล้ว
ความไวเมาส์โอมปรับไว้เท่าไหร่อะ
ไม่รู้
โอมอยู่ไหน
มันมาอีก มันผมอยู่ข้างล่าง
เออ โอมอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
เอ้า โอ้ยโอ้ยพองตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อตช็อตช็อตอะไรวะ ไอ้นี่คืออะไรทำไมยิงแล้วมันช็อตอ่ะ โอมอยู่ไหน
ออกไง
โอ้ยกระสุน โอ้ยเหี้ยแม่งช็อตใส่ตัวเองอีกฉลาดจริงกู
ความฉลาดล้ำเลิศเกิน
ได้ป่าวะ ไม่ได้อีก ไม่มีของอะไรเลยอ่ะของเอาตรงไหนเนี่ยพี่ไม่หาของไม่เจอ โอ้ย
รีบความไปไหน
นั่นสิ พี่ก็เดินมั่วๆ
มันไม่มีได้เลยนะ
โอ้แม่
เร็วตามมาเร็วของมากมายแล้ว
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อืมดูดูมาถึง
เร็วนี้
มาถึงต้องฮิวเลยแหละ ไปส่งเลเซอร์มาหน่อยดิหาไม่เจอ
พี่ปอนไปไหนข้างหลัง
เฮ้ยส่งกระสุนมาไม่งั้นยิง อ้าวมันวิ่งไปเลย
ไปแล้ว
รอด้วยทำไมพี่วิ่งช้าอย่างงี้วะ ไป เอาลงไหม โอ้แม่งหวางงนะเนี่ย แล้วไงต่อเล่นไม่เป็นด่านนี้นำทางหน่อยครับผู้รู้
นำเลย นำแล้วนำเลยครับกด
อ้าว
เอ็ม ด้วยนะครับดูในแผนที่
อ๋อ ไม่เอาตามผู้รู้ดีกว่า ด่านนี้มันอะไรวะเนี่ยแล้วโอมมันมันวิ่งเร็วจังเลย ต้องทำลายเหรอ
เอง
ถุยนึกว่าให้ตบทำลาย
ทำสี
นึกว่าให้ตบตกใจหมดวิ่งมาแม่งตบอย่างนี้อู้อู้เอาดิวโดฟาด โอ้ย
พี่บอลด่านนี้รู้สึกจะมีให้เก็บลูกซอง
ใช่เหรอ ไม่ใช่โอมแม่งเอาไปนะเว้ย
ใช่ ผมไม่เอาไปหรอก
<laughs> มีเยอะแล้ว อัพ อัพไปเทมาด้วยใช่ไหม
ทันไหม
เปิดทีบดิทีบโอ้ไม่ทีบมันทีบอะไรตอนนี้มันเปิดแล้ว เย่ ฮึบ มีอะไรให้กูใช้มั่ง อ่าต้องถีบด้วยนะฮะไม่ถีบไม่ได้ เพื่อสะพานขาดชิบหาย
มันให้ขึ้นมีดูกุญแจเฉยมัน
สคริปต์ มาขึ้นไปไอ้หนูน้อย อ้าวแล้วพี่ขึ้นไงอะ อ้าวเฮ้ย
มันขึ้น
เฮ้ย โอ้กุญแจ ไปเอามาเร็วๆพี่เชื่อใจรออยู่ข้างล่าง อุ้ยเฮียซอมบี้มา
ทางขึ้นไปเอาได้ไงมันให้มันมาสองตัว
ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้มา
ตอนนี้ป้าเขาเขากำลัง
ไหนป้า เอ้ยป้าทำไรอ่ะป้า
ไม่ทันไม่ทัน
ป้าวิ่งมาแล้ว ปุ้ง แหวป้าช็อตตายห่าเลย อุ้ยอุ้ยเดือดเดือดเดือด ทีเดียวตายเลยเหรอโกงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยหลัง
หลังพี่ปอง
อู้อู้อู้หนักแล้ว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  เฮ้ยแม่งมาจากไหนวะ โอ้แม่งมาแล้ว อุ้ย อู้ โอ้แม่งแม่งหลบกระสุนได้ด้วยโอ้แม่งโคตรเมพอะ
พี่ปอน
อยู่ไหนอะ โอ้ฟาดดิวโดกระเด็นเลย ไอ้หนูน้อย เฮ้ยมันไม่ตายอะ ไอ้โอ้โห โอ้โหดูเลือดดูเลือด
กดวีเลย
กด V กด B
เดี๋ยวขึ้นไปเอา ของให้เนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่ปอน
ฟันไอ้นี่อยู่ อ้าวไอ้นี่ฟันไม่ได้เหรอวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ดู
ในนี้ไม่มีของเหรอมันต้องมีดิ
แล้วจะขึ้นไปเอาลูกซองเลยเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วกระสุนบอกแล้วมันต้องมี แชะ ครับโทษครับต้อง
โอ้ย
come on come on ด้วยไม่งั้นไปไม่ได้
ไม่ครับ
Hurry up Chris Chris เฮ้ยกระโดดขึ้นไปอ่ะ เออถือดิวโดในตำนาน
มือกับซอมบี้ได้เลย
หา อะไรวะ เฮ้ยได้ยินเสียงซอมบี้มา โอมช่วยด้วยอุ้ยอ้าซอมบี้มา อ้าวทำไมแม่งตายกันเร็วยังวะ
เดี๋ยวผมยิง
เก็บ เยสโอแม็กเมฟ อ่ะเก็บตังค์ให้เป็นของสมนาคุณ แล้วโอมแล้วพี่จะขึ้นไปไงเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่กูกลัวแล้ว
คือบอส
อ้าวตกใจ เออเอามีเลเซอร์ก็ดีจะได้หากันเจอ ต้องถีบด้วย ถีบ โอ้โหเยสสาวซ่าจริงๆเลย คนนี้ อ่า แล้วไงต่อ มึงเอาตังค์แค่เนี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอมครับแบ่งตังค์ให้พี่มั่งเถอะครับ
พี่ได้ตังค์อยู่แล้ว
แบ่งของแบ่งกระสุนด้วย อะไรวะปกติมันต้องฟันได้ดิ เอ๊ฟันได้แล้ว ได้ยินเสียงมันมีตัวเหี้ยอะไรอยู่ข้างหลังนั่นไง แป้งหัวระเบิดเกิดเป็นโกโก้ครันช์
ตรงนี้จะมีเหรียญ พี เอส เอ เอ ด้วยนะครับ
มีอะไรนะ อะไรนะ
เอ เอ ตรงนั้นไง
คืออะไร เอส เอ
คือเหรียญปลดล็อกครับปลดล็อก พวกปืนอมตะอะไรอย่างงี้
มาเปิดประตูสิครับ
แล้วปืนกระสุนไม่จำกัดนะครับ
ไม่มีกุญแจเปิดไม่ได้
พี่ปอนนี่ไม่ยิงเลย
ฮะ หา อะไร
เห็นไหมตรงนั้นเขาฟ้า
ไหนวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้
ยิงเลย
เปงคืออะไรอ่ะเอาไปขายเหรอ
ตอนไปข้างล่างข้างบน
มันคืออะไรอ่ะโอ้โหมากับโอมนี่แม่งของดีเยอะ
นี่มัน
มากับผู้รู้
เลี้ยวขวาทีนึง
เลี้ยวขวาทีนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของเจอของ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับของนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
นี่หนักกว่า พี่ปอนจะไปไหนเข้าบ้านไม่เข้าอ่ะ
เร็ว อ้าวมันให้มาเปิดประตูนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาตัง
เอาตังค์ ต้องการกระสุน ต้องถีบด้วย ข้างบนไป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  ไหนอะมีอะไรเนี่ยไวก้าเอามา
ตอนเดินก็มีแล้วนะทางรถเลยลงไปได้รถเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ พองตายเหรอไอ้สัตว์ พองตายเหรอมึงทำกูตกใจไอ้สัตว์ อืม โอม ไอสัตว์นี่แม่งก็
ไป
ทำตกใจมาเลยโอมบอกนี่นี่เดินไปทางนี้นี่ฟุ้งแม่งโผล่จากไหนไม่รู้ เฮ้ยเออ อะไรสาวน้อยผู้บอบบางหลบไปลูก เอ้ย
เอสิ
เฮ้ย เฮ้ย
เก็บลูกซองกัน
ป่ะปล่อยปล่อยไอ้เหี้ยนั่นทิ้งไว้ช่างแม่ง ช่างแม่งปล่อยให้มันตายไป
ช่วย
เราไปเอาลูกซองดีกว่าในทีบอุ้ยลูกซองอู้อู้อู้ ฉีดก่อนสู้ โอมครับเอากระสุนให้หน่อยเถอะครับขอกระสุนหน่อยเถอะครับ เอากระสุนมาเดี๋ยวนี้กระสุนหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
ก็พี่ของเต็มไง
เหลืออยู่สิบหกนัด ของเต็มเหรอ
ก็พี่ของเต็ม
เอาไงดีอะไม่รู้จะทิ้งอะไรด้วยเนี่ย
โยนระเบิดไฟทิ้งเลย
โอเค โยนโยนไปให้ผู้หญิงอะ ผู้หญิงจ๋าอยู่ไหน เอาระเบิดไปอะ โอเค เอากระสุนมา กระสุนสำคัญกว่าระเบิดแล้วเอากระสุนช็อตกันมาทำไมเนี่ยเอากระสุนปืนธรรมดาดิ
เอาคันไปดิแล้วพี่เอาไว้ใช้กับลูกซอง
โอเค ไอ้ผู้หญิงแม่งตายห่าไปแล้วนะเรามัวแต่เก็บกระสุนกัน มาแล้ว เนี่ย เล่นด้วยภาพแปดร้อยคูณหกร้อยแม่งโคตรเจ๋งอะ เออมาถึงวิ่งมาจับนม
โอ้พี่ปอนมาได้อย่างนี้เลย
<laughs> เอาแล้วผู้หญิงบอก เจียวเจียวโมกให้
เอาแล้ว
ผู้หญิงบอกคุณโดนไม่ไหวแล้ว แปง อันนี้เป็นเป็นผีแบบเทพใช่ไหมเป็นผีเทพ
ไม่เทียบเลย
เฮ้ยอุ้ยไอสัตว์หัวระเบิดไปมึงกาก กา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 กโอ้ย เฮ้ย โอ้หัวหัวแม่งควงผิวอะ เยสได้ของอะไรก็ไม่รู้ หัวแม่งควงผิวโคตรเจ๋งอะโอ้มาเอากระสุนไปอีกแล้วเหรอ เฮ้ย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 โอมเลือดลดแล้ว นี่เอาไปอีกดอกหนึ่ง โอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้ว เฮ้ยป้ามา วิ่ง ไอ้เหี้ยมึงเมินกูเหรอเมินกูเหรอ โอ้เหี้ยแล้ว โอมโอม โอมครับ พี่โอมเงียบทำไมครับ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรจะพูด
ไปไหนเนี่ย เฮ้ยทำไมต้องหันหลังด้วยวะจะเปิดประตู <laughs>
หันหน้าก็ไม่รู้ดิ
หันหน้าก็เอาเท้าถีบไงหันหลังมาจระเข้ฟาดหาง ไป เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพื่อนพี่ปอนร้องไห้
อะไรวะ ผมขอกระสุนปืนพกหน่อยดิ กระสุนหมดแล้วเหลือเจ็ดนัด เย็ดคือ
เอาเป็น ผมมีตั้งร้อยนะ
เอองั้นเอามาอีกก็ได้นะไม่ว่าไม่ว่า
พอแล้ว
พอแล้วอะไรล่ะ โอมไปไหนวะ เอ้ย
เดี๋ยวดิไปเถอะ
ด่านเอ้ยด่านโอมด่านนี้ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
ทำเลย
อู้น้ำตกอันแสนสวยงาม
เดี๋ยวพี่ก็ รู้อีก
รู้อะไรวะ ไม่อยากรู้อะ
เดินขึ้นไปเลย
โอเคไปดู อะไรวะนั่นอะ อะไรวะโอม
ตัวตัง
โอ้ตังตัง หุย ได้ยินเสียงซอมบี้อะ
ตรงนี้ก็จะมีเหรียญ พีเอสเอ
ได้ยินเสียง
ให้เก็บไง
คืออะไรอะ
อ่ะ โอ้โหขึ้น
ขึ้นเลย
ขึ้นมานะเออแล้วจะมีเหรียญพี่ปอนพี่ปอน
ฮะ
เหรียญในตรงนี้
อืม เก็บแล้วเว้ยเก็บแล้วเว้ย
เออเก็บ เร็วดิพี่ปอนมีอย่างเงี้ย
อยู่ไหนอะ
พี่ปอนตรงนี้
ลงไปไหน ฮะอะไร
นี่พี่ปอนตรงนี้
อะไร
มาเนี่ยมา
ไปทำไมอะ
ที่ผมก่อน
โอ้ย
มาก่อน
ไก่เนี่ยไก่ไก่ไก่ โอ้ยโอเคไงต่อครับ
เห็นไว้ตรงนั้นมีอะไรอยู่
อะไรวะอู้เย็ดครก เป็นของดีศรีอยุธยาปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
นี่มีทั้งหมดเก็บทั้งหมดสามเหรียญ
ด่านนึงด่านนี้เหรอ
อ้าว
อู้ตังเยอะตังเยอะ อู้ตังเยอะจริงๆเลยเรา come on come on โอมกด come on come on ไงวะ กด X วะ
ไม่รู้
เอ้ยบอกมา อ้าว skip ไม่ได้เหรอ
ตอนนี้สีข้าม
อ้าว skip ได้นี่หว่า โอเค อูมาถึงแม่งวิ่งไปเก็บกระสุนเลย อ้าวผิดผิดด้าน ตกใจหมดไอ้สัตว์คุณนึกว่า
เจอทำไม
มึง โอไปไหนอะ โอ้
พี่ฟอน
ฮะ อ๋อโอเคปะ ไข่แม่งทักสกายวะจะวอกจะแวกจะแวกจะแวก ทักมาหาพองเหรอ
อืม
เย็ดขึ้นลิฟต์ไอ้พวกขึ้นลิฟต์นี่แหละแม่งน่ากลัว นี่มึงจะวอกจะวอกอย่างเงี้ยจะวอกทำหอยเลยวะ ไอ้สัตว์ พึ่ง ปกติลงลิฟต์นี่มันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่เหรอแบบผีเขย่าผีเขย่าหัวอะไรประมาณนี้
มีที่ไหนเกมนี้
หุย อุ้ยกระสุนโอ้ เอานี่มันระเบิดนี่ว่ะโอ้ไม่เอากากาก เอาโอ้ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
โห
ปัดดูของผมมั่ง
ทำไมของเต็มเหรอ
เอ็ม
พี่พี่ก็ของเต็ม เปิดประตูสิครับ โอ้อย่าบัง เราต้องการของ ตัง ไอ้เหี้ยกระสุนกู มึงจะจะแว็กทำไม อะอย่าให้กูออกไปด่านะ
พี่ฟอน
อะไร
พี่ฟอนกดตัวเอ็มก็ได้เร็ว
กดตัว N คืออะไร
ไม่ได้เปิดดูแผนที่ไง
อ๋อกดตัว M เอื้อไปแล้ว
ได้รู้ว่าผมอยู่ไหน
อ๋อไอ้นี่อ๋อไอ้นี่เปล่าที่เราต้องล่อซอมบี้เข้าไปข้างในเพราะซอมบี้แม่งโคตรเก่งอะไรประมาณเนี้ย
ไม่
อ้าว
จำผิด
เฮ้ยตกใจหมด เราต้องล่อมันเข้าไปข้างในเนี่ยเดี๋ยวพี่ล่อเอง
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
โอ้เทพอะเทพหนูเทพเหรอจ๊ะ
ถ้าถ้าพี่รอพี่จะไม่ได้ของ
เอาใช่เหรอ โอ้ยนี่แม่ง
เออผมเลย
แล้วโอมรู้ได้ไงหรือว่าโอมฆ่ามันทิ้ง
ไม่รอไง ผมฆ่ามันทิ้งตั้งแต่มันเดินทางนี้เลย
เอาใช่เหรอเชดแล้วที่เล่นครั้งแรกอะที่เล่นครั้งแรก
แต่ตอน นี้ไม่ไม่ได้เอาปืนมา
เล่น แล้วเล่นครั้งแรกฆ่าได้ไง
ที่ เล่นครั้งแรกก็เดก็
มา ก็
เดี๋ยวก่อนจำไม่ได้
โอ้เฮ้ยอยากดูอ่ะเนี้ยอยากดู เฮ้ยกุญแจ
ดูดูดูก่อนเดิน
กุญแจไอ้เฮียนี่ก็วิ่งมา
What the hell is it?
เอาโอมแล้วเราหนีไงวะเนี่ย
นะ อือ เพื่อนพี่ปอนมาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัว
I think that's what got Alpha Team.
ยิงแม่งเลยอันนี้ยิงเข้าไป เย็ด ไอ้เหี้ยโอแม่งน่ากลัวฆ่าแม่งดิ น่ากลัวสัสๆ โอมฆ่าแม่งเร็ว เทพไม่ใช่หรอ
ให้ยิงปืน
ให้ทำอะไร
ไปไหนก่อน
ไหนบอกเทพวะแม่งคานมาแล้ว
เออเข้ามาในก่อน
ให้ยิงถังเหรอมามาเดี๋ยวพี่ยิงเองโอมหลบโอมหลบมา
ไม่รอรอให้มันยิงขาเข้าไปก่อน รอให้มันยิงขาเข้าไปก่อน
ยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อน เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยมันกินถังได้ด้วยเหรอ โอ้เย็นโครก
ไอ้มันจะ
แล้วก็ยิงเลยวะ
อยู่ตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็ซันโวครับ ซันโวเต็มที่
มันยิงอ่ะ
โอ้มาช่วยยิงหน่อยดิอย่าเหลืออย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว
เอาเป็นกำลังไอ้ผักผักอยู่
อ้าวมันหายไปไหนแล้ววะ อ๋อโอไม่พักโอ้ยโอ้โหตกใจ ไม่ยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วแม่งใกล้เกินไปแล้วแม่งใกล้เกินไปแล้ว โอ้โอ้โอ้แม่งใกล้เกินไปแล้ว
มันตายแล้ว มันจะตายแล้วช่วยกันยิงก่อน
ยิงยิงยิงเข้าไปโอ้ สาดกระสุนเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งใกล้เกินไปแล้วแม่งใกล้เกินไปแล้ว เฮ้ยโอมตัวจิ๋วมัน มันตายยังเนี่ย เยสตายยังวะ
เดี๋ยว ยิงต่อ
ยังไม่ตายอีกเหรอวะจะเทพเกินไปแล้ว มึงเป็นใครวะไอ้ศาสตร์
ยิง
มาแดกลูกซองกูหน่อยดิ
แล้ว
เย็ดคกมึงจะ มึงจะเก่งมึงจะเก่งเกินไปละอะไรวะเนี่ย ว้าวตัง เอ้ยไม่สมุนไพรของข้า เฮ้ยโอมให้ทำไมพี่โอ้นึกพี่กำลังจะฮิวให้ตัวเองเลย เกือบไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ทันนี่พี่ฮิวซ้ำเลย
ไอ้กัน ที่ ที่หลังเจ้าปืน เอ็มเอใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมโอมวิ่งไปเร็วจังวะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ผมจะ
ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
โอ้ แก แล้วก็จะไปดูกระสุน
ไม่กระสุน เฮ้ยอุ้ยโอมอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นโอเคดีมาก
ก่อน
ฮะ
ดีก่อน
อะไรนะ
ลืมเหรียญบีเอสเอ
ลืมอะไรนะ
ข้างหลังไม่ปอนเนี่ย
ทำไม ทำไมอ่ะ
วันนี้วันนี้ พี่ปอน
อะไร
วันนี้ก่อน
อ่ะ
นี่
อ๋ออู้ว้าวของดีมีราคาโอ้ยเฮียยิงไม่โดนเอ้ยปล่อยไว้ไม่ได้ครับถ้าเก็บครบสามอันไม่ได้อะไรอ่ะ
ก็จะปลดล็อกพวกพวกปืนอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ครบสามอันแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงพวกที่ต้องเล่นจบก่อน
เวรกรรมต้องเล่นจบเกมเลยเหรอ หรือว่าจบด่าน
อ่า
จบเกมโอ้ ตลกแล้ว
โอ้
skip ไหมเนี่ยอันนี้มีอะไรตื่นเต้นไหมถ้าไม่มี skip ได้
ไม่มี
ไม่มีเหรอโอเคไม่มีก็ skip ไป เฮ้ยจบแล้
จบแล้ว
ว ได้ เอ โอ้ไอ้คุย
ไม่ได้เล่นอีกเล่น
โอเค ก็โอเคจบไปสำหรับ part สองนะฮะ เฮ้ยโอมพี่ได้ บี เอส เอ เอ อะไรก็ไม่รู้อะ
นั่นแหละ
โอเคจบ part สองนะฮะ